สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะมารีวิวรองเท้า สำหรับขับขี่มอเตอร์ไซค์ นะครับตัวนี้เป็นรุ่น Speed ครับเคยใช้ มาแล้วนะครับหนึ่งคู่นะครับให้พี่วินไปแล้วเมื่อกี้เดี๋ยวจะลงคลิป กันอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็ เคยใช้มาแล้วนะครับก็ตื่นเต้นนะเพราะว่าคู่นั้นใช้มานานมาก นะครับถ้านับปีก็ สี่ห้า ปีอ่ะก็คือรุ่นเดิมนั่นแหละแต่เป็นคู่ใหม่ นะครับรถล้างสต็อกนะครับ ไม่แพงครับแนะนำ ไปดูที่ เซียรังสิตได้นะครับเป็นร้านขายอุปกรณ์ขับขี่มอเตอร์ไซค์นะครับอยู่ชั้นใต้ดินนะครับ ถ้ามองจาก ตึกเซียรังสิตก็จะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ใหม่กริบเลย น่าจะนานแล้วนะครับ มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นรองเท้าตกรุ่นนะครับ แต่ก็เป็นเขาเรียกว่ามือหนึ่งนะครับมือหนึ่ง มือหนึ่งตกรุ่นนะครับ ตอนนี้ตกรุ่นแล้วอะนะครับแต่ก็ยังใหม่อยู่ เนี่ยครับประมาณนี้ ก็เคยใช้มาแล้วนะแต่ก็ตื่นเต้นนะครับที่ได้คู่ใหม่เพราะว่า มันใช้คุ้มแล้วอะ <laughs> นะครับก็ประมาณนี้ ถามว่าประสบการณ์กับคู่ที่แล้วนะครับรุ่นนี้ก็คือขับมอเตอร์ไซค์นะครับชน กับมอเตอร์ไซค์ด้วยกันเนี่ยแหละครับเขาคือคนที่มาชนผมเขาเมานะครับก็ ถามว่าเป็นอะไรไหมไม่เป็นไรนะครับแค่จุกตรงท้องเฉยๆส่วน ตรงเท้าเนี่ยรู้สึกกระแทกตรงช่วงนี้เยอะมากนะครับแล้วก็ช่วงเนี้ยนะครับตรงแล้วก็ตรงช่วงนี้กระแทกเยอะแต่ไม่เป็นไรครับรู้สึก เคล็ดนิดหน่อยครับ เคล็ดเอ่อ เคล็ดช่วงช่วงตาช่วงตาตุ่มเนี่ยครับช่วงข้อเท้านิดหน่อยช่วยได้เยอะนะครับ ประสบการณ์มันสอนให้ผม เอ่อพัฒนาตัวเองนะครับในการ เอ่อขับขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ เจ็บแล้วเราจะทำยังไงนะครับเพื่อที่จะป้องกัน ในครั้งต่อไปก็คืออุปกรณ์พวกนี้แหละครับ ที่จะช่วยให้เราปลอดภัยมากขึ้น ก็แนะนำนะครับจากประสบการณ์นะครับมัน คือมันต้องมีนะ ไม่จำเป็นต้องแพงด้วยครับรองเท้าแบบนี้มีหลายระดับมากถ้าเป็นเอ่อ ถ้าเป็นระดับของ MotoGP ก็คู่ละ สองหมื่น นะครับ สองหมื่น สามหมื่น อันนี้ไม่ อันนี้หลักพันนะครับ นะครับแล้วได้ราคาล้างสต็อกมาด้วยก็ถูกนะครับ ถูกมากนะครับก็แนะนำเพื่อนๆนะครับ แนะนำให้สอบถามไปที่แชทของทาง เอ่อทางเพจร้านที่ผม แท็กไปในเพจนะครับ ที่ผมเช็คอินไปในเพจนะครับก็เข้าไปดูได้นะครับว่าตอนนี้ เหลือไซส์อะไรบ้างนะครับล้างสต็อกนะครับคุ้มมากแนะนำเลย นะครับ ครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะมาลองใส่ ก็จะลองใส่รองเท้าให้ดูนะครับ เนี่ยทุกวันผมก็จะขับใส่ไปทำงานนะครับ ก็จะมีรองเท้าสำหรับ ทำงานอีกคู่หนึ่งอยู่ในเป้นะครับ วาง ของใหม่ก็จะฟิตนิดนึงนะ <laughs> ฟิตมาก นะครับ ตอนแรกนะครับที่ใส่นะครับก็คู่เก่านะครับให้พี่วินไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือถามว่าถ้าเราได้คู่ใหม่มาแล้วเราก็คงไม่ใส่คู่เก่าแล้วนะครับ นะครับเพราะว่าสภาพมัน มันสุดแล้วสำหรับเราเนาะ สำหรับเราคิดว่ามันไม่คงไม่ปลอดภัยแล้ว นะครับก็ประมาณนี้ มันจะแข็งๆหน่อยนะครับรุ่นนี้เพราะว่ามันไม่แพง นะครับแต่การป้องกันมันมันเท่ากับเอ่อรองเท้าเป็นหมื่นนะครับ ในการป้องกันก็คืออยู่ในระดับเดียวกันนะครับ แต่ราคาหรือแบรนด์อาจจะไม่ได้ดังแล้วก็แพงอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช้ดีมากนะครับใช้มา คู่ที่สามแล้วนะครับคู่ที่สองเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับเอ่อยี่ห้อก็ ยี่ห้ออะไรก็จำไม่ได้นะ แต่ข้อมันจะยาวประมาณนี้ครับใส่นานๆร้อนนะครับ แนะนำให้ใส่ประมาณนี้กำลังดี นะครับ สิ่งที่อยากได้นะครับ ต่อไปก็คือ racing suit นะครับแบบสนามเลยนะครับ ถ้าเป็นบ้านเราเขาก็ จะใส่กันเฉพาะในสนามแต่สำหรับผมนะครับการรับ ข้อมูลข่าวสารหรือวัฒนธรรมแรงบันดาลใจหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็ถ้าเป็นทางยุโรปนะครับเขาก็จะใส่ เอ่อ meeting นะครับใส่ meeting แล้วก็ ใส่ meeting นะครับเอ่อไม่จำเป็นต้องลงสนามเขาก็ใส่กันนะครับผม จะมองแบบนั้นมากกว่าไม่จำเป็นก็ต้องลงสนามนะครับแต่ถ้าเป็นบ้านเราเขาก็ สำหรับชุด racing suit นะครับก็จะใส่ ลงสนามกันอย่างเดียวนะครับ แต่ของผมจะไม่ต้องนะครับไม่จำเป็นต้องลงสนามก็จะใส่นะครับ เป็นแฟชั่นความปลอดภัยนะครับ ของ biker นะ ของมันต้องมีนะครับของพวกนี้ พลาดมาไม่คุ้มหรอกผมบอกเลยนะครับประสบการณ์ผ่านมาแล้ว นะครับไม่ตายก็ได้มาเล่าให้ฟังนะครับ ได้มาเล่าให้กันฟัง นะครับโอเคเลย นะ ครับ ถ้าราคามันไม่แพงมากมันหนังมันก็จะแข็งนิดนึงนะครับ แต่ป้องกันได้นะครับ ป้องกันได้เหมือนคู่ละสองหมื่นนะครับ ป้องกันได้เหมือนกัน นะครับ ใส่ชนกับมอเตอร์ไซค์ด้วยกันมาแล้วครับ คิดดูแล้วกันครับเพื่อนๆสามารถทำให้นิ้วเท้าหรือข้อเท้าของเราไม่เป็นอะไรนะครับ โอเคก็ ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ขี่มอเตอร์ไซค์เล็กทั่วไปหรือขี่ สองร้อย ซีซี สามร้อย ซีซี สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อย พัน ซีซี นะครับ บนท้องถนนนี่ผมบอกเลยว่าอันตรายกว่าในสนามอีกนะครับ เพราะว่า เราไม่ได้ขี่คนเดียวนะครับ เรามีทั้ง มีเพื่อนร่วมทางเป็นมอเตอร์ไซค์ด้วยกันนะครับ เป็นรถเก๋งรถกระบะรถสิบล้อ นะครับ มันเสี่ยงกว่าในสนามอีกนะครับ ผมบอกเลยนะครับ แต่อุปกรณ์พวกนี้มัน มันมีหลายหลายสไตล์นะครับ สไตล์เป็นรองเท้าผ้าใบก็มีนะครับ ก็คือเขาออกแบบมาให้มัน ขี่มอเตอร์สำหรับขี่มอเตอร์ไซค์ได้ แต่ที่ผมซื้อแบบนี้นะครับ ขี่ซื้อแบบแนวสนามเพราะว่าอันนี้คือความชอบนะครับ ชอบสไตล์ สไตล์แบบนี้ไม่ชอบสไตล์แบบ แบบแฟชั่นนะครับ แบบแฟชั่นก็มีถ้าเพื่อนๆเขินอายที่จะใส่ แบบนี้นะครับ ก็แนะนำแบบแฟชั่นก็มีกางเกงสำหรับขี่มอเตอร์ไซค์ก็มีครับ ที่มันเป็นสไตล์แฟชั่นเป็นยีนเสื้อก็มีนะครับ แต่ผมชอบแนวทางการหน่อยนะครับ นะครับ ชอบแนวสนามหน่อยก็เลยซื้อแบบนี้ ก็อยากให้เพื่อนๆใส่กันนะครับ แนะนำเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องลงสนามนะครับ เพราะว่าบนถนนเราเนี่ยน่ากลัวที่สุดแล้วนะครับ นะครับ ป้องกันไว้ดีที่สุดนะครับ รถยนต์เขายังมีสายเบลต์นะครับ มีถุงลมนิรภัยนะครับ เพื่อป้องกันใน เมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับ ส่วนมอเตอร์ไซค์เราก็ต้องลงทุนกันหน่อยนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ เขาไม่ชนเราเรา เราไม่ชนเขานะครับ เขาก็มาชนเรานะครับ อันนี้ไอ้คำนี้ผมเจอมากับตัวเองแล้ว ยังไงก็แนะนำนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆ ฝากกันไว้ด้วยเรื่องอุปกรณ์ขับขี่นะครับ ศึกษาและหามาใส่กันด้วย สวัสดีครับ ไปละ